มะพร้าวยิ่งห้าวยิ่งมัน ราคามันไม่เคยตกดกทุกผล ทุกพื้นดินถิ่นฐานต้นทานทน จะลิงคนขึ้นได้สบายเอ่ย สวัสดีครับ พบกับ360องศากศนไร้สาระกับ พวกผมดับเบิลทีผมทีหนึ่ง
ผมทีสองครับ มะพร้าวถือว่าเป็นผลไม้ ของโปรดสำหรับใครหลาย ๆ คน ทั้งน้ำและเนื้อที่มีรสชาติหวานๆ ดื่มแล้วทำให้ร่างกายสดชื่น และเนื้อของมะพร้าวก็ยังมีประโยชน์ น้ำมะพร้าวจะมีฤทธิ์เย็น ช่วยในการดับร้อน ช่วยแก้กระหายน้ำ แก้ร้อนใน และช่วยบำรุงผิวพรรณ ในกะทิมะพร้าวจะอุดมไปด้วยกรดลอริก จะช่วยป้องกันต้านไวรัส และป้องกันแบคทีเรียครับ เนื้อมะพร้าวจะอุดมไปด้วยใยอาหารที่สูงมาก ซึ่งทำหน้าที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และช่วยบรรเทา ลำไส้อักเสบได้ครับ น้ำมันมะพร้าว ช่วยสำหรับในการปวดเมื่อย ร่างกาย ช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยป้องกันแสง UV ได้ครับ
สำหรับประโยชน์ของมะพร้าวอีก2อย่างนะครับน้องทีที่พอจะทราบอยู่
ครับ
พอจะรู้อยู่ก็ในเรื่องของใบนะครับ เอาไปเย็บตับจากมามุงหลังคาบ้านนะครับ ส่วนลำต้น ก็สามารถไปเลื่อยผ่ามาเป็นโครงสร้างของ ตัวอาคารบ้านเรือนได้
ครับ
นะครับ ก็ พบกับกศน ไร้ สาระ ในตอนต่อไป สวัสดีครับ ขอบคุณครับ